ส้ม กินแม่งรถ พร้อม ทุกอย่างพร้อม พร้อมเบิด หนึ่งวันกันหลาย สวัสดีจ้า มื้อนี้หนึ่งฮักสองเฮาสิพาเพื่อนมากินบักขาม บักขามก็ซื้อเข้ามาพี่น้องถุงละยี่สิบบาท ถุงเดียวก็สิกินบ่เบิดดอกพี่น้องเนาะสู้แล้วโอ้สู้ว่าซั่นซื้อแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เป็นซ้ำๆก็บ่งามปานใดพี่น้องแต่ว่ากับความสมนี่คือสมคือเก่าแล้วว่าเนาะ นี่น้ำพริกข่อยแม่น้องจ้า น้ำพริกใส่หอม ใส่น้ำปลาแรก นัวๆเว้ยบักพริกพี่น้อง อุ้ยนะ อย่าเล่นเข้าตาข่อยเด้อเนาะ สมแควพี่น้องมามา ตอนบ่ายๆบรรยากาศการล้างบาทพี่น้อง ผุนบ้านเขาเจ้า ต้นดอกไม้เจ้าของ เอาพี่น้องเอา แซ่บๆเบิ่งกันนะ อืม อืม สมคือเก่า เฮงสิบ่เนาะ พี่น้อง เนาะ เทรถบ้าง อือ อืม อืม ไปนี่บ้างเวิร์ด ให้ได้อืมพี่น้องจ้า สมแค่นี้เราค่อย อืม สมคัก หัวหอม ข้างนอกพี่น้อง เสียงนกห้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บ ลมก็เย็นเนี่ย วงวินต่ำกะอย่ามาเด้อ อืม เสียงรถพี่น้อง บ้านติดทางหลวง มอเตอร์เวย์ หิมมอเตอร์เวย์ ไปพัทยา จ้ะ อืม อ่าพุ่นน่ะอืมๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมกินตำ นี่กินเป็นหมู่ข่อยบ่บ่ บ่มีหมู่ก็คือเจ้าดีแล้ว อืม อืมลมเย็นคัก พุ่นน่ะ พาดอกไม้วิวๆอยู่ บรรยากาศบายบาย บายแก่ๆ อืม เจ้าจะมีปลาแดกตอนพี่น้อง บ่มีปลาแดกตอนให้จิกเนาะจ้ะ อืม เดี๋ยวว่าเด้อ อืม สมเสดิร์ดอัศจรรย์ เอาขีนเบิ่ง ตอนหอมพี่น้อง เว้ย ตอนหอมข่อยกับบางใหญ่หนึ่งปลดไปเละอยู่ เบิ่งก่อนนะ สอน เออลาดลงไปพี่น้อง เออ เฮ็ดไปเนาะจ้ะ เฮ้ย สมหลาย เหลือจังหน่วยบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเหลือจะเก้าหน่วยเลขงามเลขสวย อืม เหลือจะเก้าหน่วยติอืม ส้ม กินแม่งรด ชมให้ เศร้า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  โอ้ย สำหรับคลิปกิน มะขามหน่อยพี่น้องจ้ะมะขามส้มมะขามอ่อนมะขามหน่อย ไปก็ด้วยจ้ะบ๊ายบายจ้า